อยากรู้ว่าช่วงไหนควรลงทุนธุรกิจส่วนตัวค่ะ
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ
ต้องดูดวง แต่ถ้าถามณัฏฐ์อะ ถ้าไม่ดูดวงอะรู้ได้ไหม ณัฏฐ์ใช้ sense ณัฏฐ์ใช้ความรู้สึก ถ้าณัฏฐ์รู้สึกว่าณัฏฐ์ flow อะณัฏฐ์ลง แต่ถ้าเกิดว่าณัฏฐ์ไม่ flow อะ flow ในที่นี้คือความเบาๆสบายๆค่ะ ถ้ารู้ว่ามันมันมันมีอะไรบางอย่างที่มันแบบ มันมีแบบแต่นะแต่แต่ไม่ไม่ลง แต่ว่าณัฏฐ์จะเอาเวลานั้นน่ะไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็อยู่ใน way ที่เราเราจะลงทุน การที่เราจะลงทุนอะไรอ่ะเราจะต้อง ไม่ใช่ลงแค่เงิน เราจะต้องทำแผนธุรกิจ หมอดูเลยบอกให้ทำแผนธุรกิจเนี่ยแหละณัฏฐ์เนี่ยแหละ เพราะว่าณัฏฐ์ไม่เป็นหมอดูโดยอาชีพ แต่ว่าณัฏฐ์ก็มีบริษัทค่ะ แล้วก็ทำให้มันเข้าระบบซะ เราต้อง เราต้องมีแผนธุรกิจค่ะ ให้ชัดเจน ลูกค้าของเราเป็นใคร ต้องให้ชัดก่อนที่จะลงทุน เราก็ต้องลงทุนในความรู้ ต้องมีความรู้ที่มันแน่ชัด ชัวร์ ให้ให้รู้แบบ แล้วก็ใช้เงินใช้คนให้เป็น แล้วก็เรื่องดวงอ่ะ เอามาใช้ประกอบกันได้ ติดต่อส่วนตัวได้นะคะ น่าจะมีที่เป็นแบบว่า consult ในเรื่องของธุรกิจ แล้วก็หรือไม่ถ้าอยากดูดวงเฉยๆก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าจะ consult ธุรกิจแล้วใช้ดวงอ่ะให้เป็นอย่างเงี้ย ก็มีก็มีบริการค่ะ แต่อย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่าไม่ได้อยากดูไม่ได้อยากไม่ได้อยากใช้บริการไม่เป็นไรนะ เอาตรงนี้ไปก็คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ flow flow สบายๆ แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายไปหมด โอเคทำเลย จะทำอะไรแล้วก็มีคนมาช่วย จะทำอะไรแล้วแบบเฮ้ยมันเดินได้ งั้นลงทุน ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกเราเราสนุก แล้วเรามีความสุข จงเดินหน้า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำไปแล้วมันมี budget เข้ามา มีเงินเข้ามา อันนั้นแหละคือทางของเรา แล้วตอนนี้คือช่วงของเรา ประมาณนี้ในการดู
คุณกำลังอยู่กับณัฏฐ์หมอใจพอดแคสต์ที่จะพาทุกคนไปรักษาใจพัฒนาชีวิตสู่ความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนด้วยโหราศาสตร์พัฒนาใจ